เห็นอะไรไหม Time Factory เขาโหมด วี สอง เออมันมาแล้ว <laughs> อืมเกมมันอ่ะ ไม่ได้จะเพิ่มกระเป๋าฮะไม่ได้จะเพิ่มกระเป๋าโอ้ยเดี๋ยวอันนี้เป็นโหมดใหม่อะเนี่ย Time Factory อัปเดตมาไม่กี่วันไม่กี่วันก็บ้าแล้วตั้งแต่วันเสาร์ตอนนี้วันพฤหัสอ่าเดี๋ยวไปนึงนะ มีอะไรเหรอเอาเป็นด่าไม่เฉยๆเหรออ๋อเธอว่าชนะก็คือจะได้ Freaky Clock Crate เคลดเคลียด อ่าจะได้เป็นกล่องนาฬิกาหน้าตาแบบ อุบาทมา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยซึ่งเซตที่ใช้ได้ก็น่าจะต้องเป็นเซตนี้แหละเซตเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไอ้ทำไมเป็นเครื่องหมายสงสัยหมดเลยอ่ะมันจะเป็นไอ้เครื่องหมายสงสัยที่มันเป็นเครื่องหมายสงสัยอยู่เนี่ยเครื่องหมายสงสัยที่เป็นเครื่องหมายสงสัยอยู่เออก็เป็นเครื่องหมายสงสัยที่มันเป็นเครื่องหมายสงสัยโอ้ยอะไรเนี่ยเข้าไปเล่นเถอะ Dzeed Shop มีไก่ map Fish ขายหนึ่งบาทมีครบทุกอย่างหนึ่ง bet ไปจนถึงห้า bet ไก่เงินไก่หินไก่ปลาก็มีขายรับฟาร์มทุกอย่างในเกมบริการกดเกมพาสราคาถูกและรับเติมโรบัคแท้ใครหารหัส map Fish อยู่เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ด่านเปลี่ยนไปเยอะเลยทุกคนด่านเปลี่ยนไปเยอะมากเนี่ยทุกคนรู้ไหมเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยเมื่อก่อนตัวนี้ไม่มีฝุ่นใช่ไหมเนี่ยตัวนี้มีฝุ่นละทุยไม่ใช่ ด่านด่านไม่เปลี่ยนเลยเหรอ แต่เปลี่ยนแค่ตัวละคร ตัวละครมันน่าจะโหดขึ้นแต่โหดแค่ไหนก็สู้กับอัม Saber Mutant Toilet ไม่ได้หรอกสมัครแพ้ขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวเริ่มมาจะวางเป็นอ่า Green Laser Cameraman ก่อนนะใช่วางเป็น Green Laser Cameraman ก่อนเพราะว่าไม่มีตังค์นี่ไงใกล้ได้แล้ว นี่ก็ได้ห้าร้อยได้ห้าร้อยแล้วเสร็จแล้วก็วางนี่หายไปเป็นแถบเลยตรงนู้น Green Laser ก็จัดการไปก่อนนะอ่าเพราะว่าตอนนี้มันอยากแบบมันอยู่ตรงนี้ไง ผมควรวางตรงไหนดีเอาตรงนี้เออตรงนี้น่าจะดีนะแบบวางตรงนี้แล้วพุ่งมันปากเลยเออน่าจะดี แต่ตรงอ่าตรงนี้ก็ดีนะมันจะได้แบบอ่าพุ่งตัดตรงนี้ไปเลย อ่าอ่าวางตรงนี้แล้วกันให้ตายเร็วๆจะได้ตายนั่นแหละตอนต้นๆตรงนี้โอเค เงียบอ้าวหันหันหลังดิเออโอเควางตัวฟาร์มครบเรียบร้อย โอเคได้ตังค์แล้ว อัพหนึ่งขั้น ไหนอืมไม่ไม่เห็นมันจะโหดตรงไหนเลยเออง่ายๆ เนี่ยฟันทีเดียวก็ตายละ มันมีห้าสิบ wave ใช่ไหมห้าสิบ wave ห้าสิบ wave wave อะไรล่ะ wave อ่ามันมีห้าสิบ wave นะก็เดี๋ยวรอไปก่อน นี่ไง ไหนเลือดเท่าไหร่ละโอ้พันหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะฟันทีเดียวก็ตายกันหมดเห็นไหมทุกคนว่ามันดีขนาดไหนโอ้วันดีหน้าบูดอ้าว เนี่ยเห็นป่ะขนาดหน้าบูดมันยังยอมเลยขนาดหน้าบูดยังแพ้เลยเออเนี่ยอ้าววันดีลุงอ่าเดี๋ยวลุงก็ตายนี่ไงเห็นไหมลุงวันนี้หน้าบูดหน้าบูด ไว้หน้าบูดตอนนั้นทำอะไรเราไว้ตอนนี้เรามีตัวใหม่มาแล้วไม่ต้องมาทำหน้าบูดใส่เลย อ่ะนี่มันติดไฟด้วยทุกคนในตัวเนี้ยเออ เป็นตัวลูกรัก <laughs> อ่ะ เออลืมอัพซันต้าเลยอ่ะเออในระหว่างนี้ทำไมไม่อัพซันต้าเนี่ยเอออะไรเนี่ยเออทำไมไม่ยอมอัพซันต้า นั่งรออย่างสบายใจ เพราะว่ามันง่ายมาก อ่ะเมื่อไหร่ตังค์จะสามพันเนี่ย จะได้อัพให้มันตายไวๆ เร็ว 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 ตัวตำรวจให้ตังค์น้อยจัง เออสามพันละ นี่ นี่ไงทีนี้ก็ยิงเลเซอร์แล้ว ปี๊ดแบบ ปี๊ดแบบ ปี๊ดบักโอ้ยใช่ว่าดานนี้ฟัน damage ที่เป็นหมื่นแล้วดิ เออ อัพ โอเคนี่ไงทีนี้ว่าจะจัดการนอกวงตรงนี้ได้ละ มันก็จะไวขึ้น เกมก็จะเล่นไวขึ้น อ่าอัพซานต้าต่อ ไม่เห็นจะยากเลยเลยโหมดใหม่ เออ ก็คือโหมดนาฬิกาธรรมดาสปา Skibidi สามารถหยุดตัวละครเราได้หยุดเวลาแล้วก็เดินไป โอ้ดี Magnet Toilet จำได้ว่าสามารถ stun ได้นะด้วยการแบบมาเกาะหัว แต่ไม่เป็นไรถ้าตัวละครเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนมันจะมี cooldown ออกมาจากฐานมันต้องรอรอนึงถึงมันจะใช้ skill ในการ stun ได้แบบ อย่างเงี้ย อ่าเนี่ยโอ้ยตังค์ไม่พออีกเหรอ สามพันเก้าสามพันสามร้อยสิบเจ็ดสามพันเก้าเอ๊ะสี่พันโอเค เอ๊ะตอนนี้ใส่หมวกเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปอัพซานต้าต่อ ทุกคนตอนนี้ผมวางเป็นกองทัพเลยนี่แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดอัพตันหมดหน้ามันก็คงจะแบบฟันแบบชึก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  อ่าซานต้าก็เดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกันนี่ตอนนี้ก็แบบอ่าเนี่ยฟัน มันหลุดออกมาไม่ได้เลยนี่เลือดแสนสองทุกคนดูเลือดเป็นไงเลือดแบบทีเดียวหายเป็นแสนเลยเออแรงมาก <laughs> เพราะว่ามันคือตัวโกงสงสัยคนสร้างชอบตัวนี้ปะเนี่ยดูดิมันมันโกงไม่ไหนมาตีทะลุอ่ะมัน stun ได้เยอะด้วย อ่าผมแต่ตอนนี้คือผมมี gem อยู่แค่หนึ่งร้อยผมต้องไปฟาร์มมาเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ฟาร์มเลยแบบฟิกก็ไม่ได้ฟาร์มละช่วงนี้ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นไปเรื่อย ตอนนี้ wave ยี่สิบเจ็ดแล้วไม่เห็นไหมว่าจะมีแบบอุปสรรคอะไรที่มันดูอันตรายเลยอ่ะเออมันง่ายมากเนี่ยอัพซานต้าอัพอะไรสบายๆเลยแต่ไม่มีตังค์ <laughs> โอเคมีตังค์ละ เนี่ยทุกคนอ่ะมันตายกันรัวๆเลยเออมันง่ายมากเลย อัพตัวที่สามก็ว่าละอัพซานต้าก่อนให้มันได้ตังค์เยอะๆก่อนแล้วก็ค่อยมาอัพอันนี้ทีเดียวให้แบบอ่ะพวกมันโหดๆกันเลย เออตะกี้พื้นที่คอมเต็มทุกคนก็ว่าทำไมไม่อัดต่อเออ ผมจะไปเคลียร์พื้นที่แล้ว <laughs> อ่าตอนนี้ wave สายสามนะผมไป auto skip เพราะว่าตะกี้ไปไปล้างเครื่องอ่าไม่งั้นผมก็ไม่ได้อัดต่อเอ้ยเดี๋ยววันนี้นะผมขอเช็คว่ามันอัดให้ยังเนี่ย โอเคตอนนี้มันอัดแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จต้องไปเคลียร์ทุกอย่าง <laughs> เนี่ยตอนนี้มีตังค์เพียบเลยอัพเรื่อยๆเนี่ยอ่าเหลืออีกสองตัวสุดท้ายที่ต้องอัพให้ตันแล้วก็น่าจะชนะได้อย่างสบายๆเนี่ยไว้ได้อีกตั้งห้าตัวคือมันง่ายมากไม่รู้จะง่ายไปไหนอ่ะเออผู้สร้างเขาไม่เห็นตัวนี้หรอหรือว่าเขาทำให้มันโหดเอาไว้ตอนนั้นแล้วเขาก็ทิ้งมันไปเลยเพราะว่ามันโหดมาก ใกล้แล้วอีกสี่พันอ่าอีกสี่พันห้าร้อยอีกสี่เอ้ยอีกสี่พันอีกสามพันคำนวณเลยแหละ เอ้ยนี่ไงอัพตายแล้วโอ้ทีนี้ก็สบายแล้วทุกคนดูไม่เห็นจะมีตัวแบบอะไรที่มันโหดๆเลยมาดูบอสตอนท้ายกันจะเป็นตัวอะไรจำไม่ได้อะบอสตอนนั้นเป็นตัวอะไรนะเป็นไอ้แม่เหล็กยักษ์ใช่ป่ะจำได้แล้วจำได้ละแม่เหล็กยักษ์ตัวสีทองทองหน่อยนะอ่ำวางเพิ่มแบบ แล้วก็ อัพมานี้เดี๋ยวผมวางแล้วอัพไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า มันตอนนี้มันง่ายมากเลยทุกคนดูมันฟันทีเดียวอ่ะเนี่ยแบบตัวเลือดแบบเนี่ยหกแสนบัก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 หายแบบเดียว ไหนๆก็เอาตัวที่เหลือมาละเอามาวางด้วยก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวแบบมันอ่ะเดี๋ยวมันน้อยใจไม่ได้เอามันมาวางเลย <laughs> นี่เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ตอนท้ายเลยละกันคือแบบเนี่ยจะติดอยู่สิบวิใช่ไหมติดอยู่สิบวิแล้วก็โดนพวกเนี้ยค่ะโอ้ยบอสตายแน่บอสไม่รอดแน่นี่พวกแกแกแกคิดว่าพวกแกจะรอดเหรอนี่มาทำไมอ่าเดี๋ยวแกก็ได้ตายไปบอกหัวหน้าแกไปเลยเนี่ยอีกสิบ wave เดี๋ยวบอกหัวหน้าแกก็ได้มาเจอเนี่ยเห็นไหม ผู้นายมาเนี่ยเดี๋ยวบุกเข้าไปฐานเลยออกมาออกมากันให้หมดเขาจะเข้าไปถล่ม อ๋อนี่สวัสดีปู่วิทย์ดูปู่วิทย์ยังอาจตายแป๊บเดียว มันก็มันก็นานอยู่แหละเอ้ยมันก็ไม่ได้แป๊บเดียวขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ไวอ่ะ โอ้ด่านเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย จำได้ไม่ใช่หญ้าหรือเปล่า จำได้เป็นปูนหมดหรือเปล่าเออไม่รู้อ่ะ อ่ะอัพนี้ต่อแล้วก็ตีดโอเคอัพแต่ละต่อไปกีเลเซอร์อ่ะเอามาวางด้วยเอามา slow กดให้มัน slow ตัวแข็งแกร่งสุดละกันโอเค ต่อไปตัวฮิว ฮิวใครอ่ะไม่เห็นมีไม่เห็นจะมีตัวไหนสตาร์เลยอ่ะเอามาหน่อยก็ได้เอามาคอยฮิว อันนี้คือเป็นอะไรคือมันกระพริบอย่างนี้คือมันเปิดไฟดิสโก้เหรอแล้วคือดูอ่ะตะกี้ ตะกี้ทุกคนรู้ไหมไอ้คำว่า length ไอ้ระยะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะตะกี้มันอยู่ไหนสักที่หนึ่งมาสลับกัน อันนี้คืออันอื่นปกติอะไรเนี่ยอ้าวเนี่ยแน่แน่เนี่ยทุกคนเห็นไหม มีการแบบอ่าตะกี้แอบขึ้นไปด้านบนแบบอยากไปสูดบรรยากาศอยากไปชั้นบนและพอผมมาดูปุ๊บมันแอบลงมาชั้นล่างอ่ะโหลองปิดดู อ่ะเปิดมาใหม่ ปกติ ปิดเปิด ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด เล่นอะไรของผมเนี่ย เออตอนนี้ wave ใกล้ wave ใกล้ wave ใกล้ wave ห้าสิบแล้ว <laughs> ใกล้ wave อะไร เสียงเสียงเป็นไรเสียงลงอ่านี่แหละ เออเออมันก็เริ่มยากอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าต้องชนะมั้ง อ่ะทุกคนตอนนี้ wave สี่สิบเก้าแล้วงามเดี๋ยวขายซานต้าให้หมดเลยละกันเพราะว่าพอขายซานต้าหมดเสร็จแล้วอันนี้ นี่ก็มาวางตัวพวกนี้เลย มาเดี๋ยวรอบอสโผล่มาก่อนเดี๋ยวค่อยกดหยุดเวลานี่ชนะแน่ อ่ะวางนี้อีกแล้วก็ วางอีกโอเคมาบอสออกมาเร็วอยากรู้เอออยากรู้ว่าจะเป็นบอสอะไรเอ่ย มาถ้าเกิดว่าเป็นบอสเนี่ยก็คือ เกมมันแค่สร้างกล่องใหม่แล้วก็เอาให้พวกเรามาเล่นนี่แหละแค่นั้นแหละทุกคนเนี่ย เดี๋ยวรอดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว บอสออกมาตอนกี่เปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ใช่ละอ่าออกมาตอนไหนอ่ะ อันนี้ไอ้เริ่มออกมาแล้วตัวใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวบอสก็ต้องโผล่มาอ่าอันนี้แบบลูกน้องที่เป็นตัวใหญ่ๆเริ่มออกมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเสร็จแล้วต่อไปมาเลยอ้าวไม่ใช่ต่อไปอ่าเดี๋ยวเรานี้มาแน่ เนี่ยมันเว้นระยะห่างนี่ง่ายมาแล้ว อ่ะหยุดเวลา ทุกคนรอดูเลือดมัน <laughs> สมน้ำหน้าแต่ไม่มีหลอดเลือดขึ้นอย่าบอกนะเหมือนโหมดไก่งวงนะที่มีไก่งวงแบบแบบใหม่มา เอ้า อะไรอ่ะมันก็ มันก็ไม่มีอะไรนี่เออทุกคนมันก็ชนะได้ง่ายๆไหนกล่องอ่ะไม่เห็นจะมีกล่องมาเลยเอ้ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันก็ให้แล้วเนาะเย้โอ้ชนะง่ายมากเลยสิบหกนาที โอ้มันก็เป็นโหมดอ่านาฬิกาธรรมดานั่นแหละแค่มันเอากล่องใหม่มาให้เราได้แค่เอามาให้เราพวกเรามาเล่นใหม่โอเคเดี๋ยวรอมาดูกันเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งว่าในกล่องจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูด้วยว่าเอาไปขายดีไหมหรือจะเปิดดีมา ทุกคนอ่าตะกี้คืออ่า Roblox ผมค้างนะผมไป ปิดมันมาเพิ่งจะปิดได้อะไหนในตัวในกล่องนี้มีอะไรบ้างมี Legend Mythic แล้วก็ Godly Godly หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีโอกาสน่าจะได้ง่ายอยู่นะไหนเออเดี๋ยวทุกคนมันมีอันนี้ด้วย มันมีอันใหม่มาก็คือ Unit Index นั่นก็คืออ่า มันจะบอกนะว่าแบบ ตัวละครไหนแบบทำอะไรได้บ้างนี่ใหญ่เท่าไหร่ถึงเราจะไม่มีเราก็รู้ stat มันได้เนี่ยทีนี้เราก็ได้รู้ทุกตัวละเราไม่ต้องไปหาดูรีวิวแล้วทีนี้อ่าเช่นมาเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันไอตัวนั้นอ่ามันชื่ออะไรนะ เออ มันไม่รู้ชื่อแต่ว่าดูจากรูปร่างเงาแล้วน่าจะเป็น ชิวคล็อกกายอะไรเนี่ยทำไมมันมีแต่ชิวเอออันนี้ชิวคล็อกกายนะอ่า damage อ่าเจ็ดพันห้าไปหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน slowing หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันดูกากจังอะหรือมี skill ไม่รู้ว่าเออมันมีตัวอะไรอีกไหมแล้วก็ไอตัวอ่าอะไรวะนะมีตัวอะไรอีก มีตัวนั่งนั่งเก้าอี้จับไปนั้นรูปร่างเงาเป็นงี้แล้วก็ตัวถือค้อนจะถือค้อนไม่ต้อง search ดูหรอก นะ ตัวเหมือนนั่งเปียโน นี่นี่อ่าชื่ออะไรอ่ะนี Surgery Clockman อ่า มันก็ดูไม่ได้โหดขนาดนั้น อ่าเดี๋ยวลองไปดูตัวค้อนตัวค้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกมันมันน่าจะต้องกากนั่นแหละ ใช่โอเคเฮ้ยแต่เฮ้ยแต่มันผลักได้ทำไมตัว Legend ทำไมมันรู้สึกมันดูดีกว่า Mythic แล้ว Mythic มีพลังวิเศษอะไรที่ผมไม่รู้เออไม่รู้ช่างมันอ่ะปิดคลิปเลยแล้วกัน <laughs> ก็สวัสดีถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีก็สวัสดีครับ bye ก็เดี๋ยวเราหน้ามีอะไรอีกที่ของกลับมาแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวมี Mythic ตัวใหม่มาด้วยเหรอเฮ้ย Mystical Titan ว้าวโอเคไปแล้วครับ bye